อย่างแรกนะครับเป็นแก้ว แชมเปญหรือ sparkling wine หรือไวน์ฟองต่างๆ รูปทรงจะเล็กแล้วก็สูงเพียวนะครับ ปากแคบ ที่รูปทรงเป็นอย่างนี้เพราะว่าต้องการเมื่อรินแชมเปญหรือ sparkling wine ลงไปเนี่ย เราต้องการเห็นฟองของ แชมเปญหรือ sparkling wine เนี่ยวิ่งขึ้นมาดูสวยงามสม่ำเสมออยู่ตลอดเวลา และปากที่แคบเนี่ยทำให้ฟองนี้อยู่นานไม่ได้ระเหยออกไปเร็ว ถ้าปากกว้างเนี่ยมันมีพื้นที่ที่ออกมาเนี่ยมันจะหายไปเร็ว ส่วนแบบที่2เป็น แก้วไวน์ขาวนะครับ ก็จะเป็นกระเป๋อ ปากสอบลงนิดนึง รูปทรงคล้ายๆกับแก้วไวน์แดงใบนี้ แต่ว่า ใบเล็กกว่า เพราะว่าไวน์ขาวเนี่ยไม่ต้องการให้ develop อากาศมากนัก แล้วก็ถ้าเกิดว่าใส่แก้วที่ใบใหญ่เกินไปมันสัมผัสอากาศมากมันอาจจะทำให้ความเย็นระเหยไปเร็ว เพราะว่าไวน์ขาวเราต้องการดื่มที่อุณหภูมิที่เย็นกว่าไวน์แดง ส่วนอันต่อมานะครับ เป็นแก้ว บอกโด เป็นแก้วไวน์แดงบอกโดที่ ใช้ เป็นองุ่นคาเบอร์เนต์ซอฟวิญญองหรือไมโลก็ได้ ก็จะคล้ายๆกับไวน์ขาวจะใหญ่กว่า เพราะต้องการกระเปาะการเก็บกลิ่นมากกว่า ต้องการให้อากาศไปสัมผัสไวน์มากกว่าเพื่อให้ไวน์ได้ develop ส่วนตัวที่4เป็น ใบที่4เป็น แก้วพิโนนัวใช้กับองุ่นพิโนนัวซึ่งเป็นองุ่น ชื่อดังจากเบอร์กันดี้หรือว่าจะเป็นองุ่นพิโนนัวของนิวซีแลนด์หรือของออสเตรเลียที่ใดๆก็แล้วแต่ก็ต้องเป็นแบบนี้คือรูปทรงเนี่ยจะเป็นบอลลูนมากกว่า จะเป็นทรงกระป๋องแบบบอลลูนนะฮะดูเหมือนแก้วบรั่นดีขายาวนะครับ ใบสุดท้ายเป็นแก้วไวน์หวาน ซึ่งใบจะเล็กหน่อย รูปทรงคล้ายๆแก้วไวน์ขาวแต่เล็กกว่า เพราะว่า ต้องการให้ ไม่ต้องรินปริมาณมากเพราะไวน์หวานเนี่ยดื่มในปริมาณที่น้อย แล้วก็เพื่อให้กับสัมผัสอากาศน้อยเพราะว่าไวน์หวานเนี่ยดื่มเย็นกว่าไวน์ขาวโดยปกติ ดื่มเย็นกว่านะครับเพราะฉะนั้นรูปทรงต่างๆเนี่ยมันจะมีความหมายของแต่ละไวน์แต่ละชนิดไปไม่เหมือนกันครับ